เดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูนะฝีมือของนักแม่นปืนอันดับหนึ่งของโลกนะมันเป็นยังไงยืดยาจ้ายืดยาโคตรแม่นเลยเว้ยนี่แน่
ฉันจะฆ่านายก่อนที่นายจะเก็บ mega kill เพื่อนฉันจนหมดอ่ะ
ฮะ
<laughs> นี่แน่
อย่านะอย่าเข้ามาถอยไปอย่าอย่าอย่าทำอะไรฉัน
สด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  ต่อไปก็เป็นตาแกแล้วอ่าอ่า
แช่แข็งเรียบร้อยครับฝากที่เหลือให้คุณจัดการด้วยนะครับ
พวกปลาซิวปลาสร้อยเดี๋ยวฉันจะกำจัดแกเองยอ
ดึงผมทีผมลุกไม่ไหวช่วยหน่อย
ไม่หรอกนะนั่นไม่ใช่วิธีของลูกผู้ชาย
โอ้ยเอะอะเอะก็ลูกผู้ชายลูกผู้ชายเลี้ยงหนาเราฮะ
อ๋อ
นั่นมันของกองทัพเสริมนี่นา
ใช่แล้วล่ะ
มาตอนนี้เลยเหรอ
ยาโอ้
เฮ้ยอะ
ยื
ไม่นะ
ดยืดจ้า
กองทัพเสริมไม่ แกทำอะไรของแกพังหมดแล้ว
แล้วยังไงล่ะกองทัพแกไม่ใช่กองทัพฉันนี่นะฮะเกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ยเอาเพื่อนโดนส่งไปแล้วชิบหายละตัวนี้เขาจะโดนนี่คือเดียวเดียวตัวเดียวตัวเดียวอ่าดีไม่ทันแล้ว รับไม่ไหว อย่านะ
หลบทางหน่อยพระเอกมาแล้ว พระเอกตั้งส้วมเหรอพระเอกตั้งส้วม อะไรเนี่ยโอ้ยไม่ขอบคุณสักคำนี่ยังหัวเราะใส่อีกเอาไปเลยฟูยักษ์ฟักอยู่อ่ะนิ้วโป้งอ่ะนิ้วโป้ง
หน่อยแน่พวกแกบังอาจนักนะอย่าฮะ
ย่า
ถอยไปอย่าอย่า
ย่า ผู้กองฝูปลอดภัยดีใช่ไหมฮะเสียงอะไรนะ
มันมาแล้วมันมาเป็นเครื่องเลยพี่ทำไงดีเนี่ยฮะ ฮะ อย่าบอกนะว่าไอ้ cameraman มาเหรอโอ้สุดยอดไปเลยนี่นะมากันหมดเลยคราวนี้แหละชนะแน่นอน ช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย
มาให้ฉันดูดกินซะดีๆสิอย่า พวกแกนี่นะอร่อยจริงๆว้าว
หัวชักโครกแกก็จะได้ใจไปใหญ่แล้วนะนี่แน่
ยอจ้า ใครที่คิดว่าตัวเองยังอาละวาดไม่พอก็เข้ามา
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ฉันคิดว่าตัวเองเนี่ยอะไรว่าเป็นพอนะฉันอยากอยากโดนเลยอยากโดนเข้าใจไหมเออจ้า
จุ๊บ
นี่
หน่อยแน่แกอย่า อืมขอกดชักโครกกันนี่
เอ๊ะทำไมมันตายง่ายแปลกๆเฮ้ยอย่าบอกนะว่าระเบิดไปแล้วอย่างนั้นเหรอ Speakerman ถอยไปฉันจะกลับมาเอง
ยุบจู ฉันเกือบตายแล้วไงอุ๊ยระเบิดวู้แผ่วๆชะมัดจ้า
พวกนี้มันเหลี่ยมได้เหลี่ยมนี้จริงๆ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เหลี่ยมมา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 เหลี่ยมเหลี่ยมเฮ้ยเหลี่ยมไปแล้วจ้า
ไอ้พวกนี้มันพูดมากชะมัดเลย
สุดยอดไปเลยพี่ใหญ่
ธรรมดาอยู่แล้วไอ้น้อง
นี่นี่นี่ท่าน cameraman เราต้องไปแล้วนะ
อ๋อ โอ้เข้าใจแล้วฉันจะไปเด็ดหัวเจ้าจีแมนเองย่า
พี่เป็นบ้าเลยอย่านะอย่าทำอะไรฉันเลยอย่าเออ
มันก็ตาแกแล้ว
อย่านะ
ด็อกเตอร์เรียกลมตัวเองให้เหรอไปก่อนแล้วกัน
ไม่เป็นกับที่คิดเอาไว้เลยสินะพวกนี้มาจนได้
เอาล่ะด็อกเตอร์ได้เวลาดำเนินการแผนขั้นต่อไปแล้วล่ะนะ
สุมหัวกันอยู่ตรงนี้เองสินะพวกแกน่ะ
จัดพวกมันกันเถอะคาเมล่าแมน
หนี แล้วหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
หนีไปไหนของแกน่ะเฮ้ย
เจอกันนะจีแมนขอให้โชคดีแล้วไปก่อนบ๊ายบาย
อ่าอ่านี่พวกแกบังอาจหลอกฉันอย่างนั้นเหรอ
โถ่ฉันเลยคนเดียวก็ได้ย่าชืบกันเลย
จะกันข้างหลังเองแล้วกันนะ
ชืบ
ฮะ
ตีลังกา
ซุ่มโจมตีอย่างนั้นเหรอ
อย่าหันหลังให้ศัตรูเยอะจ้า
เอ้ยเล่นทีเผลอนี่นะ น้อยเด็กคาเมล่าแมน
แรงเยอะใช้ได้เนี่ย
ขออนุญาตกดชักโครกนะคะ
เฮ้ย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 ทำอะไรของแกนะฮะ
โอ้โอ้โอ้ เจ้าจึบทำไมไม่ลงวะ
สปีกเกอร์แมน
ลองเจอนี่หน่อยเป็นยังไง เป็นยังไง
เก่งจังเลยเอ้ย
เป็นยังไงก็ตอบสิว่าเป็นยังไงล่ะตอบมาสิว่าเป็นยังไงจะตอบดีๆไหมเออถามว่าเป็นยังไงถามว่าเป็นยังไงถามว่าเป็นยังไงตอบมาตอบอยู่
เอายังไม่ให้กูตอบเลยนะมึงอ่ะ
ใช้โอกาสที่เผลอแล้วกันอย่า เป็นยังไงล่ะ
เลิกถามได้แล้ว
ลองเจอนี่หน่อยเป็นยังไงไฟมนุษย์ยู เนี่ยท่าไม้ตายของฉันเลยน่ะนะ โอ้ย เหนื่อยเอาเรื่องแฮะสปีกเกอร์แมน
คาเมล่าแมนว่ามันตายหรือยังอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้สินะอืมนี่มันตัวปลอมนี่นะเอ๊ะ
น้องจ๋าพี่มาแล้วจ้า ย่า
ฉันหลบไม่ทันแล้วกันก่อนแล้วกันยึบ คาเมล่าแมนอ๋อ อ๋อเจ็บชะมัดเลย นี่คาเมล่าแมนโอโอเคใช่ไหมอ่ะ นี่เล่นที่เผลอกันอย่างนี้เลยอย่างนั้นเหรอ ก็ได้ ถ้าเล่นแบบนี้แล้วก็ จบไม่สวยแน่ ฉันจะไล่ล้างแค้นพวกแก